เน้นก่อนข้าว เอาใหม่เอาใหม่ ตีแรงๆหน่อยตีแรงๆหน่อย เอาใหม่ เอาใหม่ลูก ดักลูกไว้ตั้ง
ขอให้ทีฆะเกตการพาณิชย์จากดิแกรนมอเตอร์
จ้องลูกไว้จ้องลูกไว้จ้องลูกไว้
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 3 เวลานี้ค่ะ
โอ้โห ส่งลูกให้เพื่อนหน่อย ส่งลูกให้เพื่อนหน่อย
แมตช์ที่ 57 สนามที่ 7 กันตธาวิน วรทิตชัยจาก TW BADMINTON คลับ
เฮ้ย ใจหน่อยตั้งใจหน่อยละเอียดหน่อย
บายต้นตะวัน
ตีละเอียดหน่อยละเอียดหน่อยเผื่อ
กับตินตันทประสาทจากสโมสรสาธิตจุฬาลงกรณ์ ผู้ตัดสินคุณพัชรมน
เอ้า
แมตช์ที่ 57 สนามที่
แยบไปก็หมดเรื่องแล้วคุณรับขึ้นมา
7 กันตธาวิน วรทิตชัย จาก TW BADMINTON คลับ บายต้นตะวัน กับตินตันทประสาทจากสโมสรสาธิตจุฬาลงกรณ์ ผู้ตัดสินคุณพัชรมน
เอา ตีแรงๆไว้ก่อนอย่าตัด แรงๆไว้ก่อน ขอให้ตีแรงๆไปก่อนตีเบา เอาใหม่ลูก เปาตีเสียหมดเลย คืออย่าไปเครียดตีแรงๆไปก่อนตีแรงลูกเบาลูกนึงตีแรงลูกนึงเปาเนี่ยตีตัดทุกลูกไงครูเขายกมาเปาก็ตัด ไม่ตัด บอกเราลูกแรกไม่ตัดไงลูกแรกตีไปหลังซ้ายขวา หลังเสร็จแล้วเข้ากลางแล้วรอ หยอดไป แล้วเปายืนอย่างเงี้ยยืนอย่างเงี้ยตลอดเลยเปายืนอย่างเงี้ยตลอดเลยยืนอย่างนี้แยกขาแล้วยืนอย่างนี้ทำอย่างนี้
ขอให้ศุภวุฒิแจ่มแจ้งจากบ้านทองหยอด
เออ ลูกยืนอย่างนี้ตลอดเลย เอาใหม่เอาใหม่
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 4 เวลานี้ค่ะ ขอให้ศุภวุฒิแจ่มแจ้งจากบ้านทองหยอดลงทำการแข่งขันในสนามที่ 4 ในเวลานี้ค่ะ
นี่ป่ะ เซฟแล้วเข้ากลาง เอาใหม่ ตีแรงๆเดียวเลยไม่ต้องคิดอะไร
แมตช์ที่ 59 สนามที่ 17 ภูบดินทร์ โตโภชนะพันธ์ จากชมรมแบดมินตันฉะเชิงเทรา กับภูตะวัน เฉลิมสุขเกษตรจากวันเปอร์เซ็นต์
เราไม่ต้องหันมาตีไปเลยอยากตีอะไรก็ตีไม่ต้องหันหลังมา
ผู้ตัดสินคุณจุมพล
ตีมั่นใจหน่อยดิ
แมตช์ที่ 59 สนามที่
ไม่ต้องหันหลังมา
17 ภูบดินทร์ โตโภชนะพันธ์ จากชมรมแบดมินตันฉะเชิงเทรา กับภูตะวันเฉลิมสุขเกษตรจากวันเปอร์เซ็นต์
ไม่ต้องหันหลังมาอยากตีอะไรก็ตี
ผู้ตัดสินคุณจุมพล
เนี่ยโดนลูกตัดตลอด